สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิว กองหน้าตำนานบาร์เซโลนานะครับผมไคเวิร์ดนะฮะ ก็ พรุ่งนี้ก็อาจจะมีลุ้นนะไคเวิร์ดเวอร์ชัน Iconic นะผมเป็นเวอร์ชันใหม่นะฮะ ไคเวิร์ด Iconic ก็เลยมารีวิวก่อนเลยแล้วกันนะผม เอาตัวตำนานมารีวิวก่อนเลยฮะ โยนครับเนี่ยรีวิวไปแล้วนะโคตรโหด อันนั้นโหดจริงนะผมโยนครับไม่น่าพลาดแต่ไคเวิร์ดเนี่ย ก็เวอร์ชันนี้ เวอร์ชันตำนาน ถ้าเวอร์ชันนี้ดีดีแบบดีอ่ะ Iconic แม่งดีกว่านี้ร้อยเท่าแน่นอนนะ โอเค ตัวตันแค่ 93 นะไม่เยอะนะแต่มาดูค่าพลังครับผม มา มี ball control นะผม 90 ระบบตัว 87 ส่งสั้น 87 จบสกอร์ 94 ลูกโหม่ง 90 นะฮะ แล้วก็พลังงานยิง 88 กระโดด 92 แข็งแกร่ง 96 นะครับผม stamina 83 ว่ะ แต่แข็งแกร่งได้นะ ส่งสั้นได้นะ คนเนี้ย น่าจะบังบอลแล้วก็ส่งแบบ assist อะนะครับผม โอเค skill ก็เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะนะฮะ มีโมง มีชิปบอล มียิงไกลนะครับผม มียิงไกลนะ ยิงท่ายาก ยิงไม่ต้องจับบอลแล้วมันจะมาเดียวนะผม ถือว่าเยอะเลย skill ยิงเนี่ย มา โอเค Open Challenge เหมือนเดิมฮะ ไคเวิร์ดนะครับผม พรุ่งนี้จะมาไหมเอ่ย พรุ่งนี้จะมาไหมเอ่ยสำหรับไคเวิร์ดนะฮะ น่าจะมาแหละ 90% นะครับผม โยนครับ 90 ไคเวิร์ด 90 นะ ภาพหลุดมาขนาดนั้นนะผม โอเค นะผมไปลุยฮะ โอเคผมมา เกมแรกสำหรับไคเวิร์ดนะฮะ ลืมเปลี่ยนทีมเป็นบาร์ซ่าป่ะ
Absolutely glorious weather here as we welcome you to
แม่เป็น อาร์เซนอลเฉยเลย นะ โอ เค ไคเวิร์ดนะ สายบังบอลนะผม
a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
แข็งแกร่งค่อนข้างสูง นะครับผม ถ้าไปใน Iconic ผมว่าโหดกว่านี้เยอะเลยนะ
Been talking about this one for a while, and they have rolled up any second now.
ทุก อย่างเพิ่มขึ้นหมดนะฮะ ที่อินเนสตาผม มาที่เมสซี่ เอ็มบัปเป้ ฝากไค เวิร์ด
Venue this, which certainly adds to the spectacle of the game on stage.
มา บัง บังแล้วก็พลิกโอ้โห เห็นนะ
It's one of the
โดยิง โอ้โห ไม่เข้าครับผมโอ้แต่ชัดมากเลยนะ ชัดมากครับผม บังบอลแล้วพลิกฮะ
Better ending. It didn't quite come off on this occasion, but it only needs a gentle tweak.
โอ้โห ชัด มากนะครับผม สไตล์นี้ฮะ ความแข็งแกร่งนี่มันสุดยอดจริงๆว่ะ นะครับผม
Ronaldo.
อินเนสตา มาที่ไคเวิร์ด
Kluivert.
ฝากก่อน มาที่ไคเวิร์ดอีกครั้ง เอ้า
Now it's Kluivert.
โล่งๆอย่าง นี้
He's through the middle.
อย่างนี้
And he's Mbappe!
ยิง โอ้โห เฉลบ นะฮะ มีเฉลบนิดหน่อยนะครับ
Surely that deserved better.
ผม
That was created because of
เอาอย่างไง อย่าประมาทนะฮะ
good, lively movement, which pretty much dictated.
And only one winner.
มาที่เดวิสครับผม
Peter, I can tell you that was nothing short of a cold-blooded execution.
มา ที่โดฮะ เพื่อฝากไคลเวิร์ด ไปนู่นก่อนแล้วก็แทงมาอย่างนี้โอ้ยแต่ก็ยังได้ยิงโอ้โหเท้าซ้ายว่ะวอลเล่ลูกนี้ฮะ
Manchester United.
แม่เอาเรื่องฮะจบสกอร์ได้เหมือนกันนะ
Perfect placement.
เอาว่ายิง
The one place the keeper couldn't reach.
ไปหนึ่งครับผม นะวอลเล่ได้ สวยงามมาก
Now that's what I call finishing, right in the could be done.
ลูกนี้ ยังไง โอ้โหโอเคครับผมจบครึ่งแรกฮะ ยิงไปหนึ่งนะ
There's the end of the first half.
ครับผมโอกาสเยอะเหมือน กันนะแต่แม่งจังหวะมันบอลไม่
So a very watchable game so far.
ถึงนะครับผมโอเค
Action at both ends and the teams level.
แต่ก็ ยิงไปหนึ่งลูกนะฮะสำหรับ ไคลเวิร์ดวอลเล่สวยๆเป็นหนึ่งทีนะครับผมโอเค
What do you think we're up to after 45 minutes? Well, we thought this would be close, Peter, and it's proving us right so far.
นะฮะ มาไปต่อเกมครึ่ง หลังนะครับผม
They're well matched, and it presents a fascinating battle of wits to see who'll emerge on top or otherwise.
ลุย โอเคผมมาเกมครึ่ง หลังแล้ว
So both teams heading off for the break.
นะ
An interesting game has brewed up here.
ที่ไคลเวิร์ด แทงมาที่คริสเตียโน
Hoping perhaps for a little bit more from both parties in the second half.
ล็อกกลับมา เดวี่ไป ไคลเวิร์ดวิ่งแล้วคนเดียว
But the score at half-time is 1-1.
โอ้ยนึกว่าถึงอุตส่าห์กดยิงรอฮะ ไปอาโนครับผมความเร็ว
Alexander-Arnold.
ไว้ก่อนนะ
He's got away.
ไม่มีใครอยู่เลยนะผม ปัดเข้ากลางไคลเวิร์ดยิงโอ้โห จะยิงเสาแรกไม่เข้าครับผม
Oh, nearly.
แม่ถือว่าวิ่งมาหาช่องดีนะจะได้ยิงอยู่นะฮะ
Nearly. Kluivert certainly could have
มา
and should have made more of that.
ไคลเวิร์ดครับ ผม ถ้าเป็น Iconic น่าจะโหดกว่านี้เยอะนะเอาจริง
One way, but there's still time for some
ที่ไคลเวิร์ดครับผม รอเพื่อนแล้วก็แทงมาคริสเตียโนหลุดมาแล้วฮะ โรนัลโดลูกนี่เขาปั่น
Cristiano Ronaldo. He's tried one!
โอ้โหเฉียดเสาไปนิดนึง นะครับผม
Goal at his mercy, and somehow he's missed it. A lot of attention around this game played a part in that because
จังหวะยิงเยอะเกม เนี้ยแต่แม่งไม่เข้า จริงๆอ่ะ อิเนสตามาไคลเวิร์ดแทงอีกทีแต่ก็ยังได้อยู่ครับผมความแข็งแกร่งนี่มันมาปั๊ปเป้
Kluivert.
อย่างนี้ล็อกกลับ
He's found his man, Mbappe.
ไทยมาไคลเวิร์ดยิง
He's in!
<laughs> โอ้โหจังหวะอีกแล้วผมนิดเดียวอะ
And that is that. Well, a game that had everything except a winner.
เราเชื่อเลยเกมนี้แต่ก็ยิงได้ หนึ่งนะครับผม ถือว่าทำเกมดีมากเลยนะ
Really watchable honours even.
โอกาสยิงค่อน ข้างเยอะนะ
Reflections on what you've seen, Jim?
ผมโอ้โหเป็นมุลเลอร์ได้
Yeah, this looked the most likely outcome, but we've had a good variety in this game, despite it being
ไปป่ะวันนี้เป็น ไคลเวิร์ดนะผมยิงไป หนึ่งฮะ โอเคแล้วไปต่อเกมที่ 2ครับผมเกมนี้ ถือว่า โอเคมากเลยนะ
anticlimactic.
ผมไปลุยฮะ โอเคครับผมมาเกมที่2สำหรับ ไคลเวิร์ดนะฮะ
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
เกมแรก ถือว่าทำได้ ดีนะครับผม ยิงไป1 เม็ดแล้วโอกาส
It doesn't get a whole lot better than this.
ทำเกมเนี่ยดีมากเลยนะ
The conditions are utopian.
เกมรุกทำเกมดี เหมือนกันนะ มา นะครับผม
The sky is blue and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
มาที่เบคเฮียมะ อิเนส ตา มาที่คริส เตียโน ไคลเวิร์ด มาแล้วเอ้า นิดเดียว
Truly attend
เอ็มบัป เป้รอไคลเวิร์ด
this most special of games.
มา โรนโดไคลเวิร์ดวิ่งแล้วยกมาสวยๆลูกนี้
Certainly this is a very, very impressive game.
ขอ ยิงโอ้โหซ้ำ
And a goal!
โอ้โห
It's good defending, very good defending.
โกมึงเซฟไป จริงอันนี้โกแม่งเซฟไปนะฮะ
Plays it out to the
มาที่คริสเตียโน่ฮะ
And it's Cristiano Ronaldo.
ฝากอิเนสตามาไคลเวิร์ด
Here's Kluivert.
กระชากมาอย่างนี้ <laughs> มีคนรองแต่ก็ยังได้อยู่เข้าซ้ายยิงโอ้โห มานะครับผมโอ้โหกระชากมาไม่เกือบ หลุดมีคนรองว่ะ
Really is so, so impressive.
นะ เข้าซ้ายอย่างนี้ ก็ไม่น่า
That's always a great sight on a football pitch.
รอดนะผม ถือว่าลูกยิงแบบ เลียดๆนะครับผมไม่แรงนะ
Nimble-footed, some great balance and a really good head to finish.
แรงแต่ มันไม่เหินนะฮะ
And that kind of dribble was really smart.
โอเค ไคลเวิร์ดว่ะ ยิงไปอีกหนึ่งฮะ มาที่เมสซี่
Messi.
ขึ้นหน้ามาเลยครับผมไคลเวิร์ดรออยู่แล้วลูกนี้
Mbappe. Now it's Kluivert.
ส่งมาเอ็มบัปเป้หลุดเลยครับผมลูกนี้
Mbappe!
กลับคืน
Well, they're looking at the referee, but he's waved play on.
เนี่ย ยัง ปัปเป้ไปรอไคลเวิร์ดมาเท้าขวาโอ้โห
Kluivert, he's had a shot! They've scored!
สุดนะฮะ โอ้โหหาช่องดียิงคม นะครับผม
Hot knife through butter!
ไคลเวิร์ดนะฮะ
They have done it again!
อุ้ยไม่ต้องจับบอลโอ้โหจับอยู่นิดนึง
Beautifully dispatched. There is no reaching that.
เอาว่ะ นะผมเกมนี้ยิงไป2 เม็ดฮะ
Well, you know, sometimes it pays off not.
ได้เรื่องนะทุกคนทำเป็นเล่นไปฮะ
That's the whistle for half-time.
จบเกมครึ่งแรกยิงไป 2 เม็ด
The first half compared to your expectations?
นะครับผม
Well, they had their opponents reeling in that half, Peter, and the
มันเล่นไป เวอร์ชัน Iconic มามันจะขนาดไหนวะเนี่ย
to change somehow, but not wholly to it.
จริงๆนะครับ ผม ถ้าเวอร์ชันตำนานจะดีขนาดนี้นะค่าพลังไม่ได้สูงนะเนี่ย
It has been a remarkable contest, decorated by goals,
นะ อยู่ที่ 93 ฝากครับผมมาไม่ถึงอะ
and two between them at half-time. And we're just back from
มาปะเป้ ฝากไคลเวิร์ดแทงมา
Mbappe. Kluivert, already with two goals under his belt.
หลุดอีกแล้ว ครับผมลูกนี้ ขอใส่เสาแรกเลยเรียบร้อยครับผม
He's through. Chance!
นะเป็นการเสี่ยงเหมือนกันนะทุกคนที่ไปยิงเสาแรกเนี่ยเสี่ยงนะฮะ
That settles it.
โอเค ให้คนนี้ดีว่ะให้ดูภาพช้าว่ะ
Mbappe
ถือว่าต้องขอบใจมากนะครับผม
with the smoothest one-on-one finish.
นะโอเค
He is one very cool customer.
3-0นะผม นะ assist 1 ยิงไป 2อะไคลเบิร์ด
Well, he always had the measure of the keeper there. This is becoming a stroll.
มีคนวิ่งครับผมมาไคลเบิร์ดอีกแล้วฮะขอใส่เลยโอ้โหโอ้ยโอ้ย โอ้โหใช่ไหมโหดจังวะ
Players ecstatic,
อันนี้ผมไม่เคยใช้มาก่อนนะดูดิ
fans delirious. This is utopian.
โอ้โหซ้ายขวาได้หมดเลยว่ะ นะ
Looking back at that, that's how you play on the counter.
บอกตรงๆว่า ไม่เคยใช้มาก่อนนะฮะ
Quick and decisive and ruthless with the finish.
เก็บไว้ในทีมตั้งนานนะครับผม
I thought it was a stunning, stunning.
อิเนสตาลูกนี้ยังได้ครับผมไคลเวิร์ดฮะ ไคลเวิร์ดฝากอิเนสตาก่อนแล้วก็มาปั๊บเป้ไม่ถึงแต่ ก็
Made sure that that won't get through.
ก็ไม่ถึงอยู่ดีแล้ว นะ
Vieira goes looking.
อิเนสตาผม
He wasn't very far from making something happen by himself.
เมสซี่มาเอ็มบัปเป้ ฝากมาก่อนไคลเวิร์ด
Lovely to see.
ฝากแล้วก็ชิงมาอย่างนี้
Kluivert.
ยิง ลูกนี้มีปัดว่ะนะผม ลูกนี้มีปัดนะฮะโอเค
Top draw save from the keeper.
โอ้ทำเกมดีนะ ชอบว่ะ
So now we're going to get those changes we have been expecting.
กูชอบ นักเตะแบบนี้นะ มา
I think you have to
ไอ้หม่งด้วยโอ้โห นี่หม่งได้ด้วยอ่ะ นะ
Great Corner, and he did the rest.
เต็มหัว เลยเอาจริง
Well, as contact goes, that was tremendous, and it helped him to direct it exactly where he wanted into that net.
จะดีไปไหนวะ เกมแรกยังจับจุดไม่ ได้นะ นะ
I think when it comes to the aerial department, this fella's definitely no.
พอเกม นี้นี่เรียบร้อยนะผม สุดว่ะ
4 minutes additional time.
มาที่ไคลเวิร์ดนะผม ฝากเอ็มบัปเป้ฮะ แล้วก็เอามาคืนยิง
Mbappe. It's
โอ้โห ถือว่าคมเลยนะ คมมากเลยนะ
going on. Oh, real danger here.
นะ มาที่ไคลเวิร์ดนะผม เอาซ้ายอย่างนี้แล้วกลับ คุณแจ้งง่ายๆเลยฮะ โอเคผมเกมนี้อยู่ที่ 5-1
So that's it. It is all over.
โอ้โห ยิงไป 4 ลูกคนเดียว เฮ้ย
Demolition, destruction,
ไม่น่าเชื่อ
annihilation.
ไม่น่าเชื่อ
They simply ran away with it.
จริงๆ
Your reflections then, Jim?
ไม่มัน
Yeah, they had a game plan which was about hammering away in central positions, and it paid off.
คือแต่ละลูกแม่งสุด จริงอะทุกคน 4 ลูก assist 1 นะฮะ
For me, they were persistent and ruthless.
เปเป้ยิง 1 assist 2 โอ้โห นะ ถือว่าโหดมาก
Well, thanks for your company, Jim, and a very good day to you.
ค่าพลังไม่เยอะนะ จริงๆ ค่าพลังไม่ได้เยอะเลย แต่โอ้โห ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นตำนานเนี่ย ผมจะเข้ามือยังไงไม่รู้อะจริงๆ จะเข้ามือกับ Iconic นะ ดูส่วนใหญ่ผมใช้แต่ตำนานนะ พวกแบ็คเฮียมอย่างเงี้ย นะ อินเนสตาอย่างเงี้ย นะผม แต่โอ้โหไคลเวิร์ดไม่สุดว่ะ โอ้โห ยืนคู่ยวนครับเนี่ย เวอร์ชัน Iconic มาน่าจะโหดกว่านี้เยอะจริงๆ นะครับผม โอ้โห ไม่ผิดหวังเลยว่ะ ไม่ผิดหวังเลยจริงๆนะ โอเคผมประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ส่วนใครจะปั๊ม GP หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's go.